ห้องเช่า น้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่น เลิกงานตอนเย็น ก่อนเคยเป็นเหมือนดังวิมาน สุขตามประสา
เป็นขนมเบื้องสุโขทัยที่ยังไม่เคยกินนะ อืม
อร่อยดีนะคะ
อร่อยครับ ไม่เคยกินเลยครับ
ไป ตกลง
อืม
พอวันใดค่อยไปมา
จะมีไส้หมูสับ
คือหมูแล้วอ่ะ
หมูสับใส่ถั่ว
ฝันนั้นคงไม่ ไกล
แทบไม่ต้องล้างจาน
น้องจะฟังมันแล้ว ทุกวันอ้ายเริ่มหวั่นไหว
อืม
เพราะอ้ายลำเค็ญ ผ่านร้านเซเว่นเช้าเย็นเห็นภาพเก่าๆที่เคยแวะซื้อกับข้าว